ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
ในโลกของการลงทุนทุกวันนี้เนี่ยนะครับ อะไรๆก็เปลี่ยนแปลงเร็วไปหมดเลย การจะหาพอร์ตที่ใช่จริง ๆ ให้กับตัวเองเนี่ย ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลย วันนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ DMAS ซึ่งเป็น portfolio ที่ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูง พร้อมรับมือกับทุกสภาวะตลาดเลยครับ นี่น่าจะเป็นคำถามสำคัญเลยนะครับ ที่นักลงทุนหลาย ๆ คนต้องเคยเจอก็คือ ในโลกที่ผันผวนขนาดนี้ เราจะสร้างพอร์ตการลงทุนที่มันพร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนต่างๆ แล้วก็สามารถปรับตัวตามตลาดโลกที่เปลี่ยนไปมาได้ยังไงกันล่ะ โดยหลักๆ แล้วเนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 เส้นทางหลักๆ ให้เลือกเดินนะครับ ทางแรกเลยคือสาย DIY ก็คือเราต้องลุยเองทั้งหมดเลย ตั้งแต่การเลือกสินทรัพย์ ไปจนถึงการปรับพอร์ต ซึ่งแน่นอนว่ามันก็อาจจะซับซ้อนหน่อย ส่วนอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ สายที่มีผู้จัดการครับ ที่จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยนำทางให้เรา เหมือนมี navigator ส่วนตัวเลยค่ะ เอาล่ะครับ งั้นเรามาเจาะลึกถึงทางออกที่ออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่นโดยเฉพาะกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เน้นเรื่องการปรับตัว และก็การเข้าถึงการลงทุนในระดับโลกเป็นพิเศษเลย กลยุทธ์ที่ว่านี้ก็คือ Dynamic Multi Asset Strategy หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า DMAS นั่นเองค่ะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือพอร์ตการลงทุนที่ยืดหยุ่นแบบสุดๆ เลย สามารถลงทุนในสินทรัพย์ได้หลากหลายมากๆทั่วโลก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันปรับตัวได้เร็วมาก เพื่อให้ทันกับสถานการณ์ตลาดที่เปลี่ยนไปค่ะ แล้ว DMAS เนี่ยมันมีดีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือ เราสามารถเข้าถึงสินทรัพย์ทั่วโลกได้อย่างอิสระมากๆ 2. คือมีทีมงานมืออาชีพที่คอยปรับพอร์ตให้เราแบบเรียลไทม์เลย แล้วก็ยังพยายามควบคุมความเสี่ยงไม่ให้พอร์ตมันเหวี่ยงขึ้นลงจนน่าตกใจเกินด้วย เรียกว่าเป็นการกระจายการลงทุนที่ครบเครื่องจริง ๆ ครับ ทีนี้เราลองมาแง้มดูกันให้ลึกลงไปอีกนิดนึงดีกว่าครับ ว่าเบื้องหลังแล้วเนี่ยกลไกของ DMAS เขาทำงานกันยังไง หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของกลยุทธ์นี้ก็คือหลักการที่เรียกว่า Core and Satellite ครับ มันคือการแบ่งพอร์ตออกเป็น 2 ส่วนชัดเจนเลย ส่วนที่เป็น Core หรือแกนหลักเนี่ยจะเน้นความมั่นคงเพื่อการเติบโตในระยะยาว ส่วนที่เป็น Satellite หรือดาวเทียมที่โคจรรอบๆเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูง เพื่อมองหาโอกาสทำกำไรในระยะสั้นถึงระยะกลางครับ ข้อดีของการผสมผสานแบบนี้ก็คือ ส่วน Core จะทำหน้าที่เหมือนเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับพอร์ตของเราครับ ในขณะเดียวกัน ส่วน Satellite ก็เปรียบเสมือนหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ที่คอยออกไปมองหาโอกาสทำกำไรเพิ่มเติมจากสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆทำให้พอร์ตของเราเติบโตได้ในระยะยาว และยังปรับตัวเข้ากับสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีด้วย และภายใต้กลยุทธ์ DMS นี้นะครับ ยังมีทางเลือกให้เหมาะกับระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ด้วย โดยหลักๆ แล้วจะแบ่งออกเป็น 2 แนวทางครับ คือแบบเชิงรุกกับแบบสมดุล มาเริ่มกันที่แนวทางแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือแนวทางเชิงรุก ซึ่งมีตัวแทนก็คือกองทุน Allianz Dynamic Multi Asset Strategy SRI 75 จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของกองทุนนี้ก็คือความยืดหยุ่นของมันครับ คือถึงแม้ว่าเกณฑ์มาตรฐานจะมีหุ้นอยู่ 75%นะครับ แต่ว่าผู้จัดการกองทุนเนี่ยสามารถปรับสัดส่วนหุ้นได้ตั้งแต่ 0%ไปจนถึง 125%เลยทีเดียว ซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นได้เมื่อเห็นโอกาส โดยมีเป้าหมายคือควบคุมความผันผวนให้อยู่ในกรอบ 10-16%ครับ ต่อมาก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะต้องการความสมดุลมากขึ้นหน่อย นั่นก็คือกองทุน Allianz Dynamic Multi Asset Strategy SRI 50 สำหรับกองทุนนี้เกณฑ์มาตรฐานจะอยู่ที่หุ้น 50%และตราสารหนี้อีก 50%ครับ ความยืดหยุ่นในการลงทุนในหุ้นก็จะอยู่ในช่วง 0 ถึง 100%และจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป้าหมายความผันผวนนั้นต่ำลงมา อยู่ที่ 6 ถึง 12%เท่านั้นเอง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดความเสี่ยงลงมาอีกระดับหนึ่ง สไลด์นี้จะให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบระดับความเสี่ยงของทั้งสองกองทุน จะเห็นว่ากรอบความผันผวนของ SRI 75 เนี่ย ทั้งสูงกว่าและกว้างกว่า SRI 50 ซึ่งก็สะท้อนถึงแนวทางที่เชิงรุกมากกว่าอย่างชัดเจนเลยครับ คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังการตัดสินใจและบริหารจัดการพอร์ตโฟลิโอเหล่านี้ทั้งหมด พอร์ตโฟลิโอเหล่านี้บริหารจัดการโดย Allianz Global Investor ครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการการลงทุนระดับโลก ที่มีสินทรัพย์ภายใต้การบริหารจัดการสูงถึง 571 พันล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่มหาศาลมาก ๆ สะท้อนถึงความน่าเชื่อถือและประสบการณ์ในระดับโลกได้เป็นอย่างดีเลยครับ และเบื้องหลังความสำเร็จก็คือทีมงานที่แข็งแกร่งมาก ๆ ครับ ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนกว่า 650 คน ที่กระจายตัวอยู่ในออฟฟิศกว่า 20 แห่งทั่วโลก และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ อายุงานเฉลี่ยของผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอเนี่ยยาวนานกว่า 10 ปีเลยนะครับ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนานจริง ๆ และนี่คือภาพรวมสินทรัพย์ที่พวกเขาดูแลอยู่ครับ จะเห็นเลยว่ามีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายมาก ๆ ไม่ได้เก่งแค่ด้านใดด้านหนึ่ง ตั้งแต่ตราสารหนี้ซึ่งเป็นสัดส่วนใหญ่ที่สุดที่ 31%ไปจนถึงสินทรัพย์ผสม หุ้น และการลงทุนในตลาดส่วนบุคคลอื่น ๆ ด้วย โอเค พอเราได้เห็นข้อมูลทั้งหมดแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะต้องย้อนกลับมาพิจารณาดูแล้วล่ะครับว่า แล้วแนวทางไหนล่ะ ที่จะเหมาะกับสไตล์การลงทุนของเรามากที่สุด ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพได้ชัดเจนและง่ายมาก ๆ เลยครับ ฝั่ง DIY ก็คือเราเป็นคนคุมเกมเองทั้งหมด เหมาะกับคนที่มีประสบการณ์ มีเวลาติดตามตลาดอย่างใกล้ชิด ส่วนฝั่ง DMAS ก็เหมือนกับมีทีมงานมืออาชีพจาก Allianz Global Investors มาคอยดูแลให้ ซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย หรืออาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะมาบริหารพอร์ตด้วยตัวเองครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่การเลือกว่าจะลงทุนในสินทรัพย์อะไรเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงการตัดสินใจเลือกวิธีการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายและไลฟ์สไตล์ของเราด้วย สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองกลับไปคิดต่อนะครับว่า เมื่อเป็นเรื่องอนาคตทางการเงินแล้ว เราอยากจะเป็นนักบินที่ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง หรือเราจะสบายใจกว่าถ้ามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญคอยนำทางให้ ซึ่งคำตอบนี้มีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ